นักชกมวยไทยชนะแตกนักชกกุนขแมร์ตั้งแต่ยกแรกนะครับในรายการ WBC มวยไทย ด้านแฟนคลับกุนขแมร์ไม่พอใจนะครับบอกว่ากรรมการลำเอียงครับ อยู่กับผม Janlo Talks นะครับในการแข่งขันมวยไทยโลกหรือว่า WBC มวยไทยที่ซิดนีย์ออสเตรเลียนะครับเมื่อวานนี้นักชกจากไทยครับโยธิน FA Group นะครับก็ไปเจอกับนักชกจากกัมพูชาเบิร์ดสงครามนะฮะซึ่งมาแข่งในรายการมวยไทย แต่ว่ามาในนามของกุนขแมร์นะครับและเห็นว่าเป็นดาวเด่นเลยนะครับเพราะว่าได้เหรียญทองซีเกมมาแล้ว 2 ครั้งด้วยกันนะครับแต่ว่าครั้งนี้มาแพ้แตกให้กับนักชกไทยตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับคือกรรมการเนี่ยยุติการชกตั้งแต่ยกแรกครับเนื่องจากนักชกจากกัมพูชาเนี่ยคิ้วซ้ายแตกนะฮะก็เลยไม่ได้ให้ชกต่อนะครับเรื่องนี้ก็เลยสร้างความไม่พอใจให้กับแฟนคลับชาวกุนขแมร์นั่นเองนะครับทางด้านของนักชกกัมพูชาเองเนี่ยก็ไปโพสต์ขอโทษแฟนคลับชาวกัมพูชานะครับแต่ก็ยังมีการพูดเสียดสีรายการนี้อยู่นะฮะประมาณว่าแบบไม่ยอมให้เขาชกต่ออะไรแบบนี้นะครับด้านแฟนคลับชาวกัมพูชาเองที่เป็นแฟนคลับกุนขแมร์เนี่ยก็ไม่พอใจนะครับบอกว่ากรรมการเนี่ยลำเอียงครับถึงขั้นไปทัวร์ลงที่แฟนเพจ WBC มวยไทยเลยครับแต่ว่าดูจากแผลแล้วเนี่ยถ้าเกิดกรรมการให้ชกต่อเนี่ยก็ไม่ได้การันตีนะครับว่ายกต่อๆไปอะไรจะแตกอีกบ้าง เพราะฉะนั้นการให้ยุติการชกเนี่ยถือว่าโอเคแล้วเดี๋ยวจะเป็นอันตรายต่อนักชกจากกัมพูชานะครับงานนี้ก็เลยทำให้โยธิน FA Group นะครับคว้าแชมป์ WBC มวยไทยรายการนี้ไปครองได้สำเร็จยินดีด้วยนะครับ